ยังอยู่ที่เดิม แม่ใหญ่หันบ่ทันได้ไปไส ตอนนี้ก็กำลังติดตามดูข่าวความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำ แม่ใหญ่หันบ่ทันได้ไปไสเลยพี่น้อง ก็ทำงานที่นี่อยู่เนาะ หลังจากไลฟ์สดในช่วงบ่าย 3 โมง ก็แบตหมด แบตเบิดพี่น้อง พอแบตหมดปั๊บก็ชาร์จแบต ชาร์จแบตก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ บ่ทันได้ไปไส ก็เกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำ เกาะติดข่าวสารในวงการหมอลำ บ่ได้ไปไส แล้วก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่งเพจ เบิ่งเพจ เบิ่งเพจหมอลำ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้คือแม่ใหญ่หัน ก็ไปเจอเพจบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย ซึ่งมื้อนี้ไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่หน้า บขส. จังหวัดอำนาจเจริญ เอ้า หน้า บขส. จังหวัดอำนาจเจริญ มานี่ก็เลยเบิ่ง เอ้า ตำรวจลงหลังฮ้าน ตำรวจลงหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยที่จังหวัดอำนาจเจริญ มื้อวานมื้อก่อนนี่วันที่ 4 วันที่ 4 หมอลำใจเกินร้อยไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ตำรวจสั่งให้ยกเลิกทำการแสดงประมาณตี 1 ตี 2 บัดนี้มื้อนี้อีกไปอำนาจเจริญ กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นยังเก็บเวทีกลับบ้านบ่ หรือว่ายังเปิดทำการแสดงต่อ แต่ว่าในเนื้อหาสาระของข่าวที่แม่ใหญ่หันจะมาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าพูดวันนี้ก็คือว่า ถ้าเล่นบ่ได้ เจ้าหน้าที่ผู้อนุญาตอนุมัติเนาะ ก็บอกหมอลำตรงๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการเดินทางไปมันมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่าย มันมีค่าใช้จ่าย มีต้นทุนในการเดินทาง มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ถ้าตั้งเวทีแล้ว ค่าคอนวอย ค่าติดตั้งก็ต้องมี สอง ค่าน้ำมันก็ต้องมี การเดินทางแต่ละหม่องแต่ละบ่อนไปไส เดินทางของหมอลำแต่ละคณะเนาะ สตาร์ทรถขึ้นปั๊บ มีค่าใช้จ่ายทันที หนึ่ง ค่าคนขับรถ สอง ค่าน้ำมัน ถ้าติดตั้งเวทีแล้ว ก็จะเป็นค่าคอนวอยติดตั้งเวที ค่ารื้อถอน ถ้าตั้งแล้วหมอลำบ่ได้เล่น ไผละบัดสิรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ปั๊บ ศิลปินนักร้องนักแสดง แดนเซอร์ ทีมงานทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางหมด บางคนขับรถไปเอง ก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไป ค่าอยู่ค่ากิน สภาพนี้มันเกิดขึ้น แล้วก็เห็นมาบ่อยๆ ในช่วงยุคหลังๆ มาเนี่ย หมอลำเป็นแบบนี้ ในช่วงยุคที่เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ปกติ แล้วก็มาต่อใส่ยุคของโควิด ในปัจจุบันนี้ มันมีอะไรหลายๆ อย่าง เรื่องราวของวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคิดอะไรอยู่ มีการบริหารจัดการอย่างไง มีวิธีคิดแก้ปัญหาอย่างไร หรือว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา บางที่เล่นได้ บางที่เล่นไม่ได้ เพราะอะไร กฎหมายฉบับเดียวกันไหม วิธีการวิธีคิดการตัดสินใจเหมือนกันไหม หลักการเดียวกันไหม หลักการและเหตุผลเหมือนกันไหม อันนี้คือปัญหาที่มันสะสมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนมาถึงโควิดวิกฤตตอนนี้แล้วกะ อะไรคือตัวชี้วัด อะไรคือการแก้ปัญหา อะไรคือการตัดสินใจที่มันไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือสังคมหมอลำที่เจอและก็มีผลกระทบต่อคนหรือว่าศิลปินในวงการหมอลำ นอกจากนี้ สิ่งที่ตามมาก็คืออาชีพคนในวงการหมอลำหรือว่าอุตสาหกรรมหมอลำมันกระทบหมด แม่ค้าแม่ขายเนาะ ผู้จัด ศิลปินนักร้องนักแสดงคอนวอย คนที่อยู่ในอาชีพหมอลำอาศัยว่าหากินตามหมอลำเนี่ยมันได้รับผลกระทบหมดทั้งหมดเลย จากวิธีคิดหลักการคิดหรือหลักการและเหตุผลในการตัดสินใจว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต หรือว่าวิธีการการแก้ปัญหาการบริหารจัดการสังคมในปัจจุบัน มันสะท้อนถึงภาวะความเป็นผู้นำหรือว่าสังคมเศรษฐกิจและการเมืองมันสอดคล้องกันหมดเลย อันนี้คือปัญหาที่หมอลำเจออยู่ในสภาพปัจจุบัน บางหม่องอนุญาตได้ แต่สุดท้ายไปสั่งยกเลิก แต่สุดท้ายไปแจ้งจับ แต่สุดท้ายไม่ให้แสดง อุ้ยมีเจอปัญหาทุกวงเลยในวงการหมอลำเขาว่ามันจะมีเรียกว่าต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำต้นน้ำคืออย่างคนอนุญาต ปลายน้ำคือหมอลำ หมอลำก็ต้องไปตามการแสดงตามผู้ว่าจ้าง เขาว่าปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย มันต้องมีคนมาเริ่มต้นความคิดก่อน ว่าสิเอาจังไหนต่อไป อาชีพหมอลำจะถูกแช่แข็งไปอีกไหม หรือว่าจะถูกแช่แข็งเฉพาะบางพื้นที่บอกคือจังใดเขาว่าในเมื่อรัฐบาลประกาศว่าหลายๆจังหวัดเนาะหรือว่าผู้ว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ประกาศเป็นโรคประจำท้องถิ่น คนติดก็เอาไปรักษา คือตอนนี้มันเป็นการโยนภาระให้ประชาชนนะทุกคนก็เลยเจอปัญหาหลายๆอย่าง เป็นการตัดสินใจเองของประชาชนว่าสิเอาจังไหนต่อไป นั่นแหละมันก็เลยยุ่งยาก ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำเนาะสงสารหมอลำว่าสันว่าฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยจักสิไปฟ้องผู้ใดจักสิไปฟ้องผู้ใด เพราะว่าทุกคนก็อ้างแต่กฎหมายทั้งหมดเลยอ่ะบ่รับบ่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขกฎระเบียบของบ้านเมืองผิดตลอดเฮาคือมันอยู่ฝ่ายผิดหมดล่ะแต่คนที่รักษากฎหมาย คนที่รักษากฎหมาย คนที่บริหารที่ดูแลประชาชนน่ะเขาน่าจะคิดมากกว่านี้เนาะว่าทุกอาชีพคือการเป็นอยู่เป็นกินการนู่นนี่นั่นของมันเป็นวัฏจักรของสังคมของโลกมนุษย์อยู่แล้ว อาชีพทุกอาชีพมันก็คือปากท้องของประชาชนอ่ะมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลัง
เอาเก็บของขึ้นรถเก็บของขึ้นรถเฮ้า เพราะอย่างหัวหน้าใจเขา มื้อนี้ เวทีตั้งเรียบร้อยครับ
ก็หมอลำใจเกินร้อยวันนี้
อันนี้ก็เป็นงานคล้ายๆกับงานแสดงสินค้า
เก็บเวทีแล้วพี่น้องตอนนี้
เป็นงานแสดงสินค้าของ
ก็เห็นใจหมอลำเนาะให้กำลังใจหมอลำเด้อหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยกำลังไลฟ์สดอยู่ผ่านเพจหมอลำใจเกินร้อย
อำนาจเจริญนะครับ เพิ่นก็ติดต่อประสานมาให้เฮามาปิดวิกเก็บบัตรเอง แล้วที่นี่ก็ล่าสุดอันตอนแรกคือเพิ่นบอกว่าสิได้แสดงฮอดตี 3ถึงสอดแจ้งผมก็เลย รับปาก ครับพาทีมงานมา แต่พอมาฮอดแล้ว ทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกให้เที่ยงคืนเท่านั้น เที่ยงคืนเท่านั้น ถ้าฮอดเที่ยงคืนผมก็เล่นบ่ได้อยู่แล้ว ถ้าเล่นไปคนสิมาเบิ่งเท่าใดครับผมสิเก็บบัตรได้เท่าใด ผมก็ขาดทุนไปตั้งแต่คิดแล้ว นะฮะ แล้วที่นี่ หลายไปกว่านั้นก็คือแฟนคลับอีกเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจคันเล่นให้เพิ่นม่วนอยู่ดีๆมาหยุดก็สิเจอคือจังอยู่สุรินทร์อีก ทางที่ดีคือบ่ต้องเล่นเมือบ้านกลับไปเฮ็ดไลฟ์สด ผมพยายามที่สิปักหมุดลิงก์อยู่แต่ว่า ผมหาบ่เจอแอดมินเราสงสัยเราเพิ่นบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ แชร์กดไลค์ด้วยนะครับบอกต่อว่ามื้อนี้เล่นบ่ได้นะครับยกเลิก อาร์ตโทรศัพท์พี่เปิดได้ยังพี่จะส่งลิงก์ขายบัตร แอดนิวสงสัยนอนหลับ เราเหตุงานหนักเข้าใจเราอยู่เอาไหม
ใครให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องซื้อบัตรเข้าชมกลุ่มปิดไลฟ์สดนะพี่น้องเด้อหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ ยกเลิกที่หน้าบขส.อำนาจเจริญหัวหน้าบอยกันตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะ
ฮะ
เก็บห้านแล้วพี่น้องเก็บห้านแล้ว
มาจากไหนครับ
อยู่อำนาจเจริญพี่เป็น FC บ้าน AB
โอ้ยขอบคุณครับ เสียดายบอกก็เสียดายเหมือนกัน
เสียดายพี่รอคอยมาตั้งนาน
โอกาสหน้า ให้มันปกติก่อนค่อยมาใหม่ ขอบคุณนะครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
เสียใจจุงเลยเสียใจมาก
อย่างน้อยก็ได้เจอกันอยู่
ตัวอย่างน้อยก็พอตัวจริงอยู่เนาะ
เออยังหน่อยก็ได้เจอ
19จะไปหาอยู่สารคาม
ได้ครับ
ปกติบ่เบิ่งหมอลำจักเทื่อ เป็นน้ำเล่าอยากบอกหมอล
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ ว่าน้องบอยคนเดียว
คนติดตามตอนนี้หลายปานใดวะ
ขอบคุณครับผม
ปาดเกือบหมื่น คนดูเพจเกือบหมื่นแล้วไลฟ์สดตอนนี้พี่น้อง
พี่พี่ พี่พี่แม่แม่ FC ที่อำนาจเจริญครับ
คนดูไลฟ์สดตอนนี้เกือบหมื่นคน สุดยอดมากหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยก็ถือว่ามีคนติดตามให้กำลังใจเยอะมากพี่น้องเกือบหมื่นคนตอนนี้ไลฟ์สด สะออน หมอลำกะสิ ยากขึ้นเนาะ ยากอีหลีล่ะ ยากอีหลีต่อไปนี้ก็
โอ้ย
เป็นตาเมื่อยนำหัวหน้าเนาะ
บ่เป็นหยังสู่คือเก่าครับ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราใช่ไหมแจ็คกี้ วันนี้อาจสิบ่เป็นมื้อของเฮา
สักวันมันก็ต้องเป็นของเรา ซื้อบัตรพี่น้องเอ้ยซื้อบัตร
สักวัน
สนับสนุนหมอลำ โอ้ย120 โลค่ะ จากสากกำแพงมานี่ น้ำมันลิตรละ40 บาท
อำนาจมาสารคาม อำนาจยโสกะ50 55เกือบ60จาก
ซอยกดแชร์นะครับผมพี่น้อง 9,000 คนตอนนี้นะครับ
ไปสารคามก็ 100 ไปฮอด บ้านหมอลำใจเกินร้อยก็เกือบ200แล้วประมาณ170 180กิโลถึง ป้าก็เบิดค่าน้ำมันหลายบาทได้เด้อนี่เนาะ
กดลิงก์ที่ปักเดี๋ยวผมจะปักหมุดขายบัตรออนไลน์กลับไปทำออนไลน์ขายกันที่บ้าน เหมือนเดิม แต่ว่ามื้ออื่นมีงานอยู่สารคามครับ
ครบหมื่นหรือยัง ให้กำลังใจหมอลำพี่น้องให้กำลังใจหมอลำเนาะ ในช่วงสภาวะวิกฤตแบบนี้ เงินคำก็หายากค่าน้ำมันก็แพง ข้าวยากหมากแพงมากในยุคนี้
ขอบคุณดาวด้วยนะครับ ขอบคุณดาวทุกดวงครับผม
ส่งกำลังใจให้หมอลำนะพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าหมอลำเนาะแต่ละคณะก็เจอวิกฤตแบบนี้หมดเด้โดยเฉพาะหมอลำตั้งใหม่นี่ต้องเห็นใจและก็ให้กำลังใจมากๆ
สู้คือเก่าครับ สู้เหมือนเดิมอดทนเหมือนเดิมครับ ความอดทนคือสูตรสำเร็จโอ้ยเรียตนต่อยเด้
เก็บฮ้านแล้วบัดเนี่ย
เก็บของเมื่อบานเฮา
มันบ่แม่นกรุงเทพนะสูสิให้หมอลำเล่นฮอดเที่ยงคืนแหม มันไม่ใช่กรุงเทพ ต่างจังหวัดบางหม่องก็ไม่วิกแตก บางหม่องบางคนกะกว่าสิเลิกงานกว่าสิเดินทางไปถึง กว่าจะเลิกงานกว่าจะเดินทางไปถึง เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปว่าตอนที่ตำรวจไปหลังฮ้านน่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ตอนที่ตำรวจไปหลังฮ้านน่ะ ก็คือ เพิ่นเจรจากันจั่งใด มีเจ้าหน้าที่ไปหลังเวทีพี่น้อง เจ้าหน้าที่ไปหลังเวที ตอนเจ้าหน้าที่ไปหลังเวที
เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม เบิ่งไกลๆ เอาเนาะพี่น้อง บ่ต้องฟังเสียงเนาะครับเนาะ ถ้าแต่คน
อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีตอนหัวค่ำพี่น้อง ที่ตำรวจไปพูดคุยนู่นนี่นั่น เฮาบ่ฮู้เนื้อหาสาระในการพูดคุย แต่รู้ว่าวันนี้หมอลำใจเกินร้อยยกเลิกจากหน้า บขส. อำนาจเจริญ ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้า แล้วก็หมอลำไปลง หลังจากตกลงกันว่าสิแสดงฮอดประมาณตี 3 ตี 4 แต่ว่าถ้าแสดงฮอดเที่ยงคืนนี่ ต่างจังหวัดนี้คือขาดทุนแน่นอน เพราะว่าเงินสิได้ประมาณเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 พี่น้อง คนสิหลาย เพราะว่ากว่าจะเดินทางไปถึง กว่าจะเลิกงาน บางคนเลิกงาน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม กลับมาอาบน้ำแต่งตัว บางคนคิดว่าหมอลำสว่างเนาะ ก็คิดต่อหมอลำสอดแจ้ง ก็สิม่วนตั้งแต่เที่ยงคืนจะมาฮอดสอดแจ้งจั่งซี้นะ บ้านเฮาเป็นแบบนี้ คือสังคมคนฟังลำต่างจังหวัดมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว สังคมต่างจังหวัด
คือถ้าเล่นไม่ได้ผมก็
ฟังแล้วบอก
คือถ้าเล่นไม่ได้ผมก็จะรื้อเวทีครับ
เออ เออ เล่นบ่ได้ก็สิ
ไม่เป็นไร ผมก็สิเสียแต่ค่าน้ำมันกับค่าคนงานประมาณ 100,000
ป๊าด
ดีกว่าฝืนเล่นแล้วไปเจอโดนยกเลิกกะทันหัน ตอนนี้ก็กำลังรอความชัดเจนอยู่เหมือนกันครับ อันนี้กำลังรอความชัดเจนอยู่คือกัน นี่แหละพี่น้อง คันออกบ้านมามีความเสี่ยงโลด
นี่โตนหมอลำเนาะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ นอกจากสิได้เล่นแล้วบ่ได้เล่นแล้ว มันก็เป็นตาเมื่อยนำหมอลำอยู่เด้ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น แล้วก็สิวิกแตก สิมีคนมาซื้อบัตรบ่ อันนี้ก็ยิ่งหนักไปกว่าเก่า บางคณะนี่แฟนคลับบ่หลาย ฐานบ่หลาย ก็จะเหนื่อยมากเนาะ ไปแสดงหั้นนี่คนบ่หลาย นี่ก็ให้กำลังใจหมอลำพี่น้อง สถานการณ์แบบนี้ ไม่ซ้ำเติมกัน